สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซีดานก็ได้คล็อปป์ก็ดี 5 กุนซือมีลุ้นคุมลิเวอร์พูลชั่วคราว แฟนบอลหงแดงว่ายังไงนะครับโอ้ยไผก็ได้ครับพี่น้องเอ้ยซีดานก็เยี่ยมเจอเกนคล็อปป์ก็ยอดเจอลาดก็มาเตียวโกอาคันตาลาก็มีโอ้ยจะเป็นหลาย ฟอร์มของลิเวอร์พูลย่ำแย่ถึงขนาดนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอนาคตของอาร์เนอ สล็อตนั้นจะเป็นยังไง การแพ้9เกมจาก12แมตช์ล่าสุดในทุกรายการ ทำให้หงแดงนะครับกำลังประสบกับช่วงฟอร์มย่ำแย่สุดขีดนับตั้งแต่ทศวรรษ 1950 โดยฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อาจกลายเป็นสถานการณ์ที่ยากที่จะกอบกู้ได้ หากเหตุการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปลิเวอร์พูลอาจต้องรอและอดทนสำหรับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนต่อไป หากพวกเขาตัดสินใจปลดอาร์เนอ สล็อตออกจากตำแหน่งโดยหนึ่งในตัวเลือกหลักก็คือยูเลียน นาเกลสมันแต่เขามีภารกิจคุมทีมชาติเยอรมันลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 ส่วนกรณีของชาบี อลอนโซ อาจพร้อมรับงานใหม่เร็วๆนี้ และมีรายงานว่าเขาไม่ลงรอยกับนักเตะกีแมนของเรอัลมาดริด ดังนั้นคุณชายอาจจะอยู่เป็นนายหัวราชชุดขาวได้ไม่นานก็ได้ ด้วยปัจจัยเรื่องข้อจำกัดดังกล่าวนะครับมีการประเมิน 5 ตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้สำหรับลิเวอร์พูลในการแต่งตั้งเข้ามารับงานต่อผู้จัดการทีมชั่วคราวสำหรับช่วงที่เหลือของซีซั่น เต็งหนึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์การเอาลาทีมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของเจอร์เก้น คล็อปป์หลังจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ดูเหมือนเป็นการปิดฉากอย่างงดงามของเขากับสโมสร ดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับมากุมบังเหียนหงแดงอีกครั้ง จนกระทั่งคล็อปป์แสดงท่าทีแปลกๆว่ายอมรับแนวคิดคุมทีมชั่วคราวตอนที่ให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของสตีเวน บาร์เลต แม้ความสัมพันธ์ระหว่างไมเคิล เอเวิร์ด CEO ฟุตบอลของ FSG กับกุนซือชาวเยอรมันค่อนข้างจะตึงเครียดแต่ก็อาจไม่ถึงขั้นทำให้ดีลล่ม สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์อาจจะมีพลังกลับมาในช่วงหลังแต่สาวก The Kop ยังมองไม่เห็นว่าเขาจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งแบบยาวๆเหมือนที่เคยทำสมัยก่อนดังนั้นการช่วยเหลือสโมสรที่เขารักในระยะสั้นอาจมีความเป็นไปได้เพราะคล็อปป์ดูเหมือนจะกำลังรองานคุมทีมชาติเยอรมนีฉะนั้นไม่แน่ว่าเขาอาจจะสลับตำแหน่งกับนาเกลสมันในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้าก็ได้ 2. สตีเวน เจอราร์ด ในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูลแน่นอนว่าชื่อของเจอราร์ดยังคงอยู่ในหัวใจแฟนบอลหงแดงทุกคนและหากเขาได้เข้ามารักษาการคุมทีมชั่วคราวนั่นคงทำให้บรรยากาศในสโมสรคึกคักสุดๆด้วยเส้นทางอาชีพในงานคุมทีมของสตีวีเจเคยมีช่วงเวลาล้มเหลวกับแอสตันวิลล่า ตามด้วยการคุมทีมอัลอิตติฟักในลีกซาอุดิอาระเบีย ที่ถือว่าน่าผิดหวัง โอกาสที่เขาจะได้งานในฝันที่แอนฟิลด์ดูเหมือนจะลดลงอย่างมาก พูดกันแบบไม่เกรงใจก็คือเจอราร์ดดูเหมือนไม่มีคุณสมบัติพอสำหรับงานแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการแต่งตั้งชั่วคราว เพื่อสร้างบรรยากาศในทีมแล้วล่ะก็ อย่างน้อยที่สุดพี่เจิดก็อาจจะช่วยยกระดับขวัญและกำลังใจในห้องแต่งตัวลิเวอร์พูลที่ดูเหมือนจะแตกสลายได้ หากเจอราร์ดนำทีมสตาฟโค้ชที่เฉียบแหลมเข้ามาช่วยจัดการด้านแท็กติกอย่างละเอียดเหมือนที่เคยทำตอนอยู่กับเรนเจอร์ก็อาจไม่ใช่ไอเดียที่แย่ที่จะมีเขายืนคุมทีมข้างสนามก็ได้ 2. เตียโก อาคันโตราหลายคนอาจคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือที่เตียโกจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เขาทำงานเป็นผู้ช่วยของฮันซี่ฟลิกส์เทรนเนอร์ของเยอรมันที่บาร์เซโลนา เตียโกแทบไม่มีประสบการณ์การคุมทีมเลย เขาอายุเท่ากับเวอร์จิล ฟานไดค์และเพิ่งเลิกเล่นฟุตบอลไปเมื่อไม่นานมานี้ ถือว่าเป็นเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมไอเดียนี้น่าจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับอดีตห้องเครื่องทีมชาติสเปนมีเสน่ห์เฉพาะตัว แม้จะไม่มีข้อมูลวิเคราะห์จากหลักฐานใดๆ แต่เป็นเพียงความรู้สึกลึกๆว่าติโก้อาจจะกลายเป็นโค้ชหนุ่มดาวรุ่งคนต่อไปในยุโรปก็ได้ มิเกล อาร์เตต้า ชาบี เฮนเดส เชส ฟาบิกัส ซาบี อลอนโซ เป๊ป กูเดียล่า และอีกหลายๆคน พวกเขาเหล่านี้ก็เป็นอดีตนักเตะบาร์ซ่าที่มีชื่อเสียงเรื่องการอ่านเกมฉะนั้นคือพื้นฐานที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการกลายเป็นโค้ชชั้นยอด 4. ล็อบเพจแม้จะมีรายชื่อที่น่าสนใจหลายคน แต่อีกชื่ออาจจะโนเนมไปหน่อย แต่ประสบการณ์เหลือล้นนั่นก็คือล็อบเพจเพราะที่ผ่านมาระดับทีมชาติ สโมสรและทีมชุดเยาวชน เพจอาจไม่ใช่กุนซือสมองเพชร แต่ก็มีเหตุผลที่สมควรในการหันไปหาโค้ชลิเวอร์พูลชุดU21 ปีในช่วงที่ทีมชุดใหญ่วิกฤตในเวลานี้ ประวัติของร็อบเพจโดดเด่นในฐานะเฮดโค้ชที่พาทีมชาติเวลส์ไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 60 ปี แต่ฟอร์มของทีมในกาตาร์ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ และผลงานในช่วงท้ายของการคุมทีมก็ย่ำแย่ แฟนหงส์อาจตั้งข้อสงสัยว่าอดีตกองหลังในวัย 51 ปีจะมีความสามารถด้านแท็กติกเพียงพอสำหรับรับงานใหญ่แบบนี้ไหม แต่บางครั้งสถานการณ์จำเป็นต้องพึ่งพาใครก็ตามที่อยู่ใกล้มือ คนที่ทำหน้าที่คุมทีมอย่างเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ 5. เซเนดิน ซีดาน พูดตามตรงแบบไม่เกรงใจนะครับ คงไม่เห็นซีดานคุมทีมลิเวอร์พูลแต่ชื่อของเขามักถูกพูดถึงบ่อยๆ เกี่ยวกับงานใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีก แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เหมือนที่ทุกคนรู้กัน ชื่อของซิซูได้รับความสนใจอย่างมากและมีหลายสโมสรชั้นนำยุโรปอยากได้ตัวเขาเข้ามาคุมทีมแต่ดูเหมือนเจ้าตัวไม่สนใจเพราะสิ่งที่เขารออยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการคุมทีมเรอัลมาดริดนั่นคือการวางแท็กติกให้กับทีมชาติฝรั่งเศส เป็นที่ทราบกันดีว่าจุดหมายปลายทางของซีดานก็คือการสืบทอดตำแหน่งของดิเยเดชองของทัพเลสบอลหลังจบศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็อาจจะหางานอะไรทำแก้เบื่อก็ได้ ฉะนั้นเพื่อเป็นการลับสมองประลองปัญญาทำไมซีดานไม่ลองคุมลิเวอร์พูลสัก 6 เดือนเพื่อลุ้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 4 ในฐานะกุนซือของเขาแล้วค่อยอำลาทีมเพื่อไปรับงานคุมทีมชาติฝรั่งเศส ลองนึกดูสิว่าจะเท่ขนาดไหนถ้าหากซีดานทำแบบนี้ นี่คือ list รายชื่อนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะฮะโอ้โหแล้วแฟนๆแล้วครับเลือกใครนะฮะส่วนตัวแอดมินนะครับเลือกเจอเก้นคล็อปป์